ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาใช้ตัวยาลินโคสเปกนะครับ เป็นยารักษาหวัด หน้าบวม ขี้เขียว แก้อักเสบและติดเชื้อนะครับ หลายๆอย่างก็ใช้ยาตัวนี้ได้ครับ ก็จากที่ลองมานะครับ ลองฉีดมา2วันก็ยุบไวมากครับ ยาตัวนี้ ก็วิธีการฉีดก็ ฉีดตรง หน้าอกนะครับ ฉีดทะแยงทะแยงเข้าไป ก็ถือว่า มีผลค่อนข้างเร็วครับ เพราะว่า2วันนี่ไก่อาการดีขึ้นเยอะเลยครับ จากไก่ที่แบบ บวมตาบวม ก็ยุบลงเยอะ ก็ถือว่ายานี้ค่อนข้างแรงเหมือนกันครับ โดยรวมก็ได้ผลดีนะครับ เวลาฉีดก็ให้ฉีดเข้าบริเวณกล้ามเนื้อครับ ตรงอก เพราะว่าถ้าเรา ฉีดตรงๆจะทะลุ ไปในส่วนของตัวไก่ได้ครับ จะเป็นอันตรายต่อไก่ หลังฉีดแล้วก็บีบนวดๆให้น้องเขา ถ้าเกิดไก่ที่ว่าอาการไม่หนัก หรือว่าไม่รุนแรงก็ ใช้แค่ยาหยอด หรือว่ายาหยอดปากก็ได้ครับ แต่ว่าอันนี้ที่ผมใช้เพราะว่าเป็นค่อนข้างรุนแรงครับ ตอนแรกก็ใช้ยาหยอด แต่ว่ามีบางตัวที่ว่า เป็นเยอะบวมแล้วก็หายใจ ไม่ค่อยสะดวกครับ เสียงดังตลอด แล้วก็ถ่ายเหลว เป็นน้ำ ก็เลยลอง ซื้อยาตัวนี้มาฉีด ก็เห็นผลชัดเจนครับ ก็อาการดีขึ้นแล้วก็ กระปรี้กระเป๋าขึ้นครับ จากไก่หงอยๆก็ร่าเริง สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ถ้า คลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็มีความรู้ต่อเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว จะหาวิธีหลายๆอย่างครับ ถ้าผมได้ลองใช้ก็ จะนำมาลงให้เพื่อนๆดูนะครับ อย่างน้อยก็ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เพิ่ง เริ่มเลี้ยงไก่เหมือนกันครับ เพราะว่า ผมก็เพิ่งเริ่มเลี้ยง ได้ไม่นานนะครับ ก็ลองศึกษา ลองผิดลองถูกก็ลองดูนะครับ ก็ อยากหาอะไรทำว่างๆครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อนๆ